สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเล่นเพลงที่ไหนสักแห่งนะครับของ Uncle Tree ก็ให้เราคาดคาโป้นะครับที่ช่องที่ 1 คอร์ดที่ใช้ในเพลงก็จะมีคอร์ด E นะครับ คอร์ด A F sharp minor G sharp minor แล้วก็คอร์ด A sus 2 นะครับ สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็สายที่ 3 ช่องที่ 2 คอร์ดที่ใช้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเล่น intro จับที่คอร์ด E ลงขึ้นขึ้นลง จังหวะลงครั้งสุดท้ายให้เราเล่น ที่สายที่ 1 ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็ hammer on ที่สายที่ 1 ช่องที่ 4 ดีดที่สายที่2ดีดที่สายที่ 1 ช่องที่ 2 1 เปล่า จับคอร์ด A คอร์ด A เราจะ hammer on นะครับที่สายที่ 2 ช่องที่ 2 ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปสายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็ hammer on 4 ช่องที่ 4 4 ช่องที่ 2 5 ช่อง 4 แล้วก็ดีดคอร์ด E เราก็จะเล่นแบบนี้นะครับ 4 รอบ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ 1 2 3 4เราจะเล่นถึงตรงนี้นะครับ pattern การเกาลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง เราจะเล่น pattern นี้2รอบนะครับในคอร์ด A ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ด E เหมือนกันนะครับเล่น pattern เดียวกันต่อไป เอาใหม่นะครับ ขึ้นขึ้นลง พอเราเล่น คอร์ด E ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ต่อไปจะเป็นขึ้นขึ้นลง ตรงลง จะเข้าท่อนร้องนะครับ ฝันว่าได้ตื่นมอง ต่อไปฟ้าอันกว้างไกลแล้วก็ เล่น ตามคำร้องนะครับฟ้าอันกว้างแล้วก็ไกล เป็นคอร์ด E ไกล ท่ามกลางดอกไม้ สายลมแสงแดด หวนชวนถึงกลิ่นไอ คล้าย เส้นผมเธอ ตรงนี้เราจะเล่นเหมือน intro 2รอบนะครับเธอ ต่อไป ฉันมองเห็นตัวเองจึงร้องเรียกหาเธอ ที่เคยมีเรายืนอยู่ตรงนั้น แม้เธอได้จากไป แล้ว แสนไกล ตรงนี้จะเล่นเหมือน intro นะครับแต่เราเล่นรอบเดียวแสนไกล ต่อไปท่ามกลางนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด F sharp minor ท่ามกลาง ดีดธรรมดาได้นะครับ ลงขึ้นขึ้นลง ท่ามกลางทุ่งดอก ต่อไป G sharp minor ทุ่งดอกไม้ที่สวยงามที่ไหนสักแห่ง A sus 2 จับเหมือนคอร์ด A นะครับ แล้วก็แค่ยกนิ้วนางออกนะครับ ที่ไหนสักแห่ง ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็วนกลับไปเหมือน intro นะครับ 4 รอบ ฉันยัง ต่อไปนะครับ ฉันยังจดจำถ้อยคำของเธอ คิดถึงเสมอ ที่เคยสัมผัส ทุกค่ำคืน แห่งความฝัน อันนี้รอบเดียวนะครับ ท่ามกลาง ทุ่งดอกไม้ที่สวยงามที่ไหนสักแห่ง เล่นเหมือน intro นะครับ ก็สำหรับ เพลงที่ไหนสักแห่งของ Uncle Tree ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ มั่วเหมือนกันนะครับ ในท่อนร้อง ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ